ถ้าใครกำลังมองหาหูฟัง อินเอียร์ Gaming คุณภาพดีและราคาจับต้องได้นะฮะ วันนี้ผมก็มีหูฟังตัวหนึ่งมานำเสนอทุกคนนะฮะ วันนี้ผมมากับ Plextone MOWi นะครับ รหัสของเขาก็คือ RX1 นะครับ ก็เป็นหูฟังประเภท In-Ear Gaming คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Plextone ด้วยนะครับที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้เรารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะตัวกล่องและรายละเอียดกันเลยนะครับ เราเริ่มจากตัวกล่องกันเลยนะครับ ตัวกล่องจะมีขนาดกระทัดรัดสีดำแดงนะฮะ หูฟังเป็นรูปแบบ In-Ear นะครับ เหมาะสำหรับสายเล่นเกมและ cast เกมเลยนะฮะ รายละเอียดและจุดเด่นของหูฟังตัวนี้ก็คือตัวหูฟังนะครับจะมีไมค์มาให้ทั้งหมด สอง ตัวเลยนะครับ และสามารถที่จะถอดไมค์ที่หูฟังเข้าออกได้ด้วยนะฮะ โอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนี้นะเนี่ยเฮ้ย มาดูรูปแบบและสเปคของเขากันนะฮะ ระบบการเชื่อมต่อก็เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ สามารถที่จะเสียบได้กับอุปกรณ์หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์นะครับ รับเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ความต้านทานที่ สิบหก โอห์ม และสุดท้ายน้ำหนักเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเบามากๆเลยนะฮะ สิ่งที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ คู่มือการใช้งานสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเปิดดูกันได้นะฮะ ต่อมาเป็นใบรับประกันนะครับ กรณีที่อาจเกิดปัญหากับตัวสินค้าที่ตรงตามเงื่อนไขการรับประกันแนะนำให้เก็บใบนี้ไว้นะครับ เพราะจะช่วยเราได้ในกรณีนี้นะครับ ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ accessory ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็มีซิลิโคนที่ให้สำหรับคนที่มีรูหูแตกต่างกันนะครับ มีกิ๊บหนีบสายติดปกเสื้อ แล้วก็ให้ลูกตุ้มมาสำหรับการจัดระเบียบสายนะครับ สุดท้ายก็คือตัวหูฟังและก้านไมค์ที่เอาไว้ต่อเพิ่มนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับสำหรับตัวไมโครโฟนที่มีมาให้แบบ Dual Microphone นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันเลยนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง MOWi RX1 ที่ติดอยู่กับ Volume Control ปรับเสียงนะครับ เป็นไงกันบ้างฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบไมโครโฟนอีกตัวกันเลยฮะ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนหูฟัง MOWi RX1 ที่สามารถถอดออกได้จากหูฟังนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบการฟังเพลงและเล่นเกมดูนะฮะ หลังจากที่ผมได้ลองทำการฟังเพลงมานะครับ เสียงที่ได้ฟังมาค่อนข้างที่จะมีมิติเบสนุ่มดีนะครับ ส่วนเสียงที่ได้จากการเล่นเกมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะแยกซ้ายขวาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หูฟัง In-Ear Gaming ที่มีฟังก์ชันดีขนาดนี้นะครับ ถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับสายเล่นเกมและ cast เกมนะฮะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับ แล้วก็มีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ